ระดับเรวัตกลิ่นเกษรมึงนึกดูก็แล้วกันไอชิดแล้วยังไงอะเจ๊หืมก็ขนาดมึงเรวัตยังล่อขนาดนี้แล้วทีนี้ถ้าเกิดอัยการเออเลอเออเตอคิดว่าแกจะล่ออัยการขนาดไหนเพราะฉะนั้นอัยการก็ต้องส่งฟ้องตามตามกระบวนการปกตินั่นแหละ เออจะมา กักสำนวนอยู่ไม่ได้หรอกส่งฟ้องไปตามปกติทีนี้ยังไงอะเจ๊พอจากนั้นมึงก็ไปที่ศาล แล้วยังไงอะเจ๊มึงก็ไปรายงานตัวต่อต่อศาลเสร็จแล้วมึงก็ไปประกันตัวในชั้นศาลอีกรอบนึงประกันตัวเออมึงอะหาเงินประมาณห้าหมื่นถึงสองแสนทีนี้ประกันตัวถ้าเกิดคดีแบบนี้ก็ประกันตัวก็คงไม่เกินหกหมื่นเจ็ดหมื่นไม่ถึงแสนหรอก ไม่ถึงไม่ไม่ไม่ถึงแสนเออไม่ถึงแสนมึงก็เตรียมตัวอีกรอบนึง แล้วจากนั้นมึงก็ทนายชุดเดิมของมึงอะถ้าเกิดมันมึงยังไม่เปลี่ยนทนายก็จ้างทนายชุดเดิมก็หมดเงินไปแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะจากนั้นมึงก็รอศาลที่หนึ่ง แล้วก็รอศาลพิพากษาก็แค่นั้นแหละจากนั้นสรุปคดีนี้ไม่มีอะไรมากทีนี้เป็นยังไงอะมึงก็ ไปสงบปากสงบคำเสร็จแล้วก็เอ่อเขาก็จะจำจำคุกมึงประมาณหนึ่งปีไม่เกินสามปีคดีหมิ่นประมาทเพราะเพราะมึงหมิ่นประมาทเขาจริงเพราะกูเห็นทุกคำแล้วมึงหมิ่นประมาทจริงนอกจากมึงหมิ่นประมาทแล้วเนี่ยมึงยังทำให้เขาเสียเกียรติเสื่อมเกียรติยศและมึงยังไปทำผิดข้อเท็จจริงบิดเบือนข้อมูลว่าเขาเป็นตำรวจที่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนั้นอย่างที่มึงด่านะกูจะไม่อยากด่าซ้ำเพราะถ้าเกิดกูอยากด่าซ้ำกูจะกลายเป็นผิดซ้ำกับมึงแล้วกูจะติดคุกแทนมึงอีกเพราะฉะนั้นกูจะไม่ด่าซ้ำในสิ่งที่มึงด่าท่านไปแล้ว ทีนี้ไอ้ที่มึงด่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดทางข้อมูลทางพรบทั้งสิ้นมึงด่าผิด เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเช่นนั้นแล้วเขาเป็นคนมีประวัติที่ดีทั้งคู่แล้วเขาเป็นมือปราบอ่าที่มีผลงานเป็นที่ยกย่องเชิดชูในปัตตภีนี้ทั้งคู่เขาเป็นอุครูบาอาจารย์สอนกำนันผู้ใหญ่บ้านยิงปืนตอนนี้ด้วยดิงตะลับแก๊ปตอนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่มึงไปดุไปด่าเขาไปบูลลี่เขาแล้วก็ไปให้ร้ายเขาบนบนโซเชียลมีเดียทำให้เขาเสื่อมเกียรติเสียประวัติ และทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นที่เกลียดชังสำหรับคนอื่นทั่วไปถ้าเกิดใครที่นะฟังมึงเนี่ยเขาไปเกลียดทำให้เกิดเป็นที่เกลียดชังเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำให้เขาเสียหายและที่สำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่ายังไงเจ๊ที่สำคัญที่สุดเนี่ยได้ข่าวว่าเขาจะฟ้องมึงคดีอาญาจากนั้นเขาจะฟ้องแพ่งมึงด้วย ฟ้องแพ่งเหรอเจ๊เออฟ้องแพ่งควบกับอาญาทีนี้ยังไงอ่ะก็ถ้าเกิดเขาชนะคดีอาญาแล้วมึงแพ้คดีอาญาจากนั้นคดีอาญาจะรอลงอาญามึงไม่เข้าคุกจริงหรอกแต่ว่าคดีประเภทนี้เขาส่วนใหญ่มึงทำผิดครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้มึงรอลงอาญา รอลงอาญาแล้วจะเป็นยังไงเจ๊มึงก็ประกันตัวออกมาแล้วก็รอลงอาญาจากนั้นปุ๊บเขาก็จะแจ้งเมื่อเขาก็จะแจ้งแพ่งมึงแล้วยังไงแพ่งเนี่ยมึงต้องเตรียมตัวเสียตังค์อีกนั่นคือมึงก็จะต้องเสียเงินทางแพ่งค่าเสียหายให้กับท่านเรวัตและก็อีกสองท่านที่มึงด่าทำไมอะเจ๊เอาก็มึงไปหมิ่นประมาทเขาแล้วเขาชนะคดีแล้วเขาฟ้องแพ่งมึงเขาก็จะฟ้องว่าสิ่งที่มึงทำให้เขาเสียหายนั้นเนี่ยนะเขาเนี่ยมีตีเป็นมูลค่าทางการเงินของเขาเท่าไหร่ อ่านะคะปกติเงินเดือนเขาเนี่ยเดือนละแสนแล้วก็พอเขาเกษียณราชการมาแล้วเขาอยู่ไร่องุ่นแล้วเขาก็อยู่ร้านกาแฟณการดารายได้ร้านกาแฟเขาหดหายเพราะมึงไปด่าเขารายได้ร้านกาแฟเขาหดหายรายได้ร้านองุ่นเขาหดหายเพราะว่ามึงไปด่าเขาแบบนั้นปุ๊บรายได้ต่อเดือนเขาเท่าไหร่เขาก็จะเก็บเอาจากมึง นี่คือเขาเรียกว่าค่าทางแพ่ง ขนาดนั้นเลยนะเจ๊ขนาดนั้นแหละ ทั้งหมดนี้ข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้มึงเตรียมการได้เลยใครก็ตามที่โดนคดีหมิ่นประมาทส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ อ่ะทีนี้ทีเจ๊เนี่ยด่าคนอื่นไปทั่วไปเหมือนกันทำไมเจ๊ไม่โดนของฉันเนี่ยเวลาด่าเขามีศิลปะ ศิลปะยังไงเจ๊กูไม่ได้ด่าดาดเหมือนอย่างที่มึงด่าของดอกเตอร์มัลลิกาเขาด่าบุคคลสาธารณะที่มีอำนาจหน้าที่ในรัฐบาลมีอำนาจหน้าที่ที่กินเงินภาษีประชาชนเรวัตปัจจุบันเขาไม่ได้กินภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลามีการวิพากษ์วิจารณ์วิจัยเขาต้องวิพากษ์โดยที่นะวิพากษ์วิจารณ์วิจัยไปตามเนื้อผ้าวิพากษ์วิจารณ์วิจัยไปตามข้อมูลสาธารณะ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์วิจัยไปในสิ่งที่จะทำให้สังคมเนี่ยมันไม่บรรลัย แต่ที่มึงพูดเนี่ยมันเป็นวิจารณ์วิจัยนิสัยเขาซึ่งไม่ได้อันนี้เป็นการหมิ่นประมาทส่วนตัวเขามีสิทธิ์ในการที่จะไปฟ้องมึงโอเคนะเออนั่นแหละจบไป จบไปจ้ะทีนี้ดอกเตอร์มัลลิกาเนี่ยเวลาดิฉันเวลาฉันด่าเนี่ยฉันไม่ได้ด่าแบบเธอที่เธอด่าเขาไม่ด่ากันแบบ